สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงกีฬาขายาวค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณกันนะคะลูกค้าจ๋า100 ถึง 130 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการก่อน
สี่อ่ะ
30 บาทจ้า
30 บาท
ขออนุญาตรอลูกค้าก่อนนิดหนึ่งราคาแบบนี้ประหยัดมาก
จ้า
ราคาแบบนี้เราประหยัดมาก ขออนุญาตรอลูกค้าก่อน
ค่ะ
แล้วมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
จ้า
เป็นกางเกงกีฬาขายาว
ใช่แล้วค่ะ
ขายาวประมาณไหน เป็นกางเกงกีฬาคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวแรกมาเป็นผ้าร่มเลยค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่สวยนะ
ค่ะ ได้เลยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงใส่ได้ทั้งผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงกีฬาขายาวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากกางเกงถ้าเป็นคำว่ากางเกงนะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นกีฬาด้วย
จ้า ค่ะ
มีเป็นทั้งเนื้อวอร์ม
จ้า
มีเป็นทั้งเนื้อผ้าร่มแต่ว่าเราเจอสองเนื้อผ้าก่อนใช่ไหมคะนาง
จ้า ใช่ค่ะ
มีสองเนื้อผ้า
จ้า
ทดไว้ในใจก่อนสองเนื้อผ้า
ทดไว้ในใจ
ทดไว้ในใจก่อนสองเนื้อผ้าแต่ราคา
ค่ะ
4,000 บา
จ้า
ท 4,000 ได้ค่ะ
ได้เกรด B ค่ะ
โอ้ยแบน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 
ลูกค้าจ๋ามีแบรนด์ยี่ห้อค้ามานะคะ
ค่ะ
ที่เจอไปก็จะเป็นแบรนด์กีฬานะคะ
ใช่ค่ะเรือขอบอาดิดา
ลูกค้าจ๋า จ้า
สอะไรคะที่เจอ
อะไรนะคะตากล้องจำไม่ได้แล้วแหม่โอ้ยแบรนด์มาคละเคล้านะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อคละแต่เรื่องไซส์ก็มีคละเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเรียกว่า free size ก็ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเขาเป็นคล้ายๆสไตล์แบบว่าเอวยางยืดนะคะ หรือเอว smock นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้หมดได้หมดเลยลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำ
จ้า ค่ะ จ้า
แล้วก็มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวในราคา
จ้า
4,000 บาท
ปาด
4,000 บาทลูกค้าจ๋าได้น้ำหนัก 45 กิโล 4,000 บาทลูกค้าจ๋าได้จำนวนชิ้นประมาณการ
ค่ะ
30 บาท
ค่ะ
อันนี้เราไม่เคยมีรีวิวนะ
ค่ะ
เรารีวิวเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
เราขออนุญาตประมาณการต้นทุน 30 บาทให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจบไลฟ์นี้เราประมาณการให้อีกรอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ต้นทุนประมาณการ 30 บาทค่ะ ลูกค้าซักรีดดีๆ สามารถทำราคาขายได้นะคะ199 ก็ได้นะ150 ก็ได้ หรือบางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะ เป็นแบรนด์กีฬาเราสามารถอัพราคาได้จ้า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสเรอขอบลูกค้าจ๋าแบรนด์หลากหลาย
จ้า ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบมีสองเนื้อผ้า
จ้า
มีเป็นเนื้อวอร์มแล้วเป็นเนื้อผ้าร่ม
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า 2 in 1 2 in 1 ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้นะจ่ายยอด 4,000 บาทได้ 2 เนื้อผ้า
ค่ะ จ้า
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด
จ้า
ลูกค้าจ๋าเอวยังเสียยังตายที่เอาไปซักเอาไปรีดอาจเจอบ้าง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า 5-20% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าต้นทุน30 บาทค่ะลูกค้าจ๋าได้แชมเปี้ยน
ค่ะ แชมเปี้ยนค่ะ
30 บาทได้ไนกี้
30 บาทได้
อาดิดาส
เลอขอบ
ป๊า
30 บาทได้ Uniqlo
ค่ะ
30 บาทได้แบรนด์ที่หลากหลาย
จ้า
30 บาทบางตัวขายได้เป็นหลักร้อย
ค่ะ
30 บาทบางตัวค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายหลากสไตล์
ค่ะ
เน้นย้ำ
ค่ะ
มีแค่
กระสอบนี้กระสอบเดีย
กระสอบเดียวกระสอบนี้กระสอบเดีย
ว กระสอบเดีย ว
ว F ได้เลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
จ้า กระสอบเดียว
กระสอบนี้
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงกีฬาขายาวแต่เรื่องถามว่าขายาวมากไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วยลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขามีคล้ามานะคะบางตัวเมื่อกี้หนูเห็นไปเป็นขายุ้มค่ะ
ค่ะ ประมาณไหน ใช่ค่ะ ยังไงคะ
เมื่อกี้หนูเห็นเป็นขายุ้มค่ะพี่แอลค่ะเรื่องทรงขามีคละมานะคะแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
จ้า
ผู้หญิงใส่ได้
ได้
ผู้ชายใส่เลย
ได้
ลูกค้าจ๋าส่วนมากเป็นแบรนด์กีฬาทั่วๆไปบ้านเรารู้จักกับลูกค้าจ๋าค่ะว่าแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีเด้อ
ค่ะ จ้า จ้า
ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นแต่ในหนึ่งกระสอบมี2เนื้อผ้า
จ้า
ต้นทุน30 บาท
จ้า
ต้นทุน30 บาท
30 บาท
ขายเอาเร็วๆค่ะ
80 ก็ได้
เร็วๆ80 ได้เอาเร็วๆกว่านี้
80 ก็ได้ 100 ได้ 50 ได้ลูกค้าจ๋า596979
เร็วกว่านี้
ได้เลย
50ยังได้
ได้ค่ะ
ตัวต้นทุนไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋า
30 บาทจ้า
ป๊า ดไนกี้เป็นเนื้อวอนต้นทุน
ค่ะ 30 บาทจ้าอันนี้อะไรนะคะตากล้อง
ป๊า ด ไนกี้ต้นทุน
30 บาท
30 บาท ปื๊ดลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
กระสอบเดียวค่ะ
จ่ายยอด 4,000 บาทได้ตามรีวิวทุกตัว
จ้า
จ่ายยอด 4,000 บาทได้2เนื้อผ้าจ่ายยอด
ค่ะ
4,000 บาทได้น้ำหนัก 45 กิโล
ค่ะ
ไนกี้ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะเรื่องไซส์มีคะไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ไม่ได้การันตี
จ้า
S กี่ตัว L กี่ตัวเรื่องทรงขามีตั้งแต่4 ส่วน
จ้า
5 ส่วน
จ้า
ขายาว
จ้า
ขามาขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่าน
จ้า ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านลูกค้าจ๋าเรื่องความยาวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ไม่ได้การันตีไม่ได้ระบุนะคะว่าจะเป็นเนื้อผ้าร่มกี่ตัวเนื้อผ้าวอร์มกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอยู่ในนี้มี2เนื้อผ้ามีผ้าร่มกับผ้าวอร์มเป็นกางเกงกีฬาขายาวค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามาที่เจอก็จะเป็นแบรนด์กีฬานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไล่แบรนด์อีกรอบ
อาดิดาสค่ะ
แบรนด์กีฬาที่เรารู้จักไนกี้
ค่ะ
เลอขับกีตาเอซิก
แชมเปี้ยน จ้ะ
อะไรอีกคะอาดิดาสค่ะยูนิโคค่ะอะไรอีกคะ
จ้ะ จ้ะ โอ้หลากหลายมากนะคะแบรนด์ยี่ห้อหลากหลายมาก
อุ้ยเยอะมากสำหรับแบรนด์นี้เยอะมากนะลูกค้าจ๋าแบรนด์หลากหลายมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ค่ะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าเป็นกางเกงผู้ชายผู้หญิงใส่ไม่ได้ เป็นกางเกงผู้หญิงผู้ชายใส่ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงกีฬาขายาวใส่ได้ทุกเพศทุกวัยจ้า
ใช่ค่ะใส่ได้ทุกกรม
จ้า
ทำไร่ทำสวนยิ่งง่าย
ได้ค่ะ
ออกกำลังกายยิ่งดี
จ้า
ขายแนวกีฬาอยู่แล้ว
จ้า
ชอบขายของที่ต้นทุนไม่แพง
ค่ะ
แนะนำเป็นกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าอุ้ยชอบอะอาดิดาสเยอะจัง อาดิดาสค่ะ
พี่ว่าไนกี้เยอะกว่า
หนูว่าอาดิดาสเยอะกว่า
พี่ว่าไนกี้
หนูว่าอาดิดาส
อันนี้อันนี้อะไรเยอะกว่า
อ่ะ ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ระบุนะคะว่าอาดิดาสกี่ตัวไนกี้กี่ตัวพูม่ากี่ตัวแชมเปี้ยนกี่ตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตี
จ้า
แต่เรารู้อย่างเดียว
ค่ะ
แบรนด์เยอะมาก
เยอะจริง
แบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากนะคะอันนี้อะไรคะ
จ้า จ้า อันนี้อะไรคะเอา <laughs> ถามพร้อมกัน
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ
ถามพร้อมกันอ่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามาสุดคุ้มมากลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อน F ก่อนได้ก่อนนะคะ
เอซีมิลานป่ะนะ เอยังอะแบรนด์ยังเนาะ
A อะไรคะ
สโมสรยัง คะ
A B C
A B C A A A
อ่ะ A A Adidas
โอ้อาดิดาสตัวนี้อาดิดาสอะ อาดิดาสจ้าลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อาดิดาสนะคะโอ้มีทุกแบรนด์
อ่ะ มีทุกแบรนด์
เอซงเอซิกมีทุกแบรนด์
มาค่ะ
มี รู้สึกก็จะมาถามราคาควาย 4,000 บาทจ้า
ใครถาม
เจ้าถาม
ก็ได้ถาม
เอาราคาฉันมาเอา
มาค่ะ มาค่ะ
เอาแย่ละ
แย่แล้ว
หูหาเรื่องก่อนแล้
เอาลูกค่ะตอนนี้เปิดศึกแล้ว
ว นี่ประมาณการลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงกีฬาขายาวนะคะเป็นงานญี่ปุ่นและ RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 100 ถึง 130 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า30 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ